สวัสดีค่ะ ถ้าบอกว่านั่งรถไฟแล้วมีความรู้สึกไม่ต่างจากการเดินทางด้วยเครื่องบิน คงเป็นเรื่องยากที่คนไทยส่วนใหญ่จะจินตนาการและมองเห็นภาพอย่างนั้นได้ เพราะว่ารถไฟของไทยไม่เคยให้ความรู้สึกที่สะดวกสบายอย่างที่ว่านั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่ารถไฟในหลายประเทศนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คุณดารินกำเนิดรัฐไปทดลองเดินทางด้วยรถไฟในประเทศมาเลเซียค่ะ ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงและรถไฟอื่นๆอีก ห้า ประเภทที่เชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายระบบรางความสะดวก ความรวดเร็ว และมาตรฐานสูงของรถไฟมาเลเซีย ทำให้คนไทยอย่างคุณดารินบอกว่าแทบจะไม่เชื่อค่ะว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาเลเซียนั้นได้เดินทางมาดูงานรถไฟของไทย เพื่อนำไปเป็นข้อมูลพัฒนารถไฟของตัวเองค่ะ
ทันทีที่เดินทางมาถึงสนามบิน เค แอล ไอ เอ ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย นักท่องเที่ยวก็ต้องโดยสารรถไฟฟ้า Aerotrain ที่เชื่อมต่อไปยังอาคารตรวจคนเข้าเมืองและรับกระเป๋าเดินทาง และเมื่อเดินทางต่อไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งถ้าเดินทางโดยรถจะต้องใช้เวลามากถึงชั่วโมงครึ่ง ก็ยังมีบริการรถไฟความเร็วสูงที่มีชื่อว่า เค แอล ไอ เอ Express ซึ่งมีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไว้คอยบริการนักเดินทางด้วย ขณะนี้ดิฉันกำลังนั่งอยู่บนรถไฟ เค แอล ไอ Express นะคะ ซึ่งจะพานักท่องเที่ยวเดินทางจากสนามบินเข้าสู่กรุงกัวลาลัมเปอร์โดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นค่ะ สถานีปลายทางของรถไฟความเร็วสูงสายนี้คือ สถานีรถไฟ เค แอล Central ซึ่งเป็นชุมทางหลักของรถไฟอีกหลายประเภทในมาเลเซีย ซึ่งมีบรรยากาศที่ทันสมัยไม่แตกต่างจากสนามบินนานาชาติของมาเลเซีย โดยนักเดินทางสามารถเดินข้ามถนนไปขึ้นรถไฟฟ้า Rapid เค แอล ที่ให้บริการในเมืองหลวง ซึ่งคิดค่าบริการถูกมากตามระยะทาง โดยถ้าเดินทางไกลที่สุดก็จะเสียค่าบริการประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น นี่คือรถไฟฟ้า Rapid เค แอล ค่ะ ซึ่งมีความพิเศษแตกต่างจากรถไฟฟ้า บี ที เอส ในบ้านเรานะคะ ความพิเศษนั้นก็คือรถคันนี้วิ่งได้โดยอัตโนมัติไม่ต้องใช้คนขับค่ะ การโดยสารรถไฟฟ้า Rapid เค แอล เป็นการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ที่จะวิ่งทั้งบนดินและใต้ดิน และสามารถกลับมาเชื่อมโยงการเดินทางไปยังเมืองอื่นๆได้ที่สถานีรถไฟ เค แอล Central อีกด้วย รถไฟ เค ที เอ็ม Commuter คือบริการรถไฟหลักที่ชาวมาเลเซียนิยมใช้กันอย่างมาก เพื่อเดินทางไปในย่านชานเมืองและออกนอกเมือง เพราะมีราคาถูก โดยค่าโดยสารเริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบแปด บาทเท่านั้น การพัฒนารางรถไฟให้เป็นระบบรางคู่จนเกือบครอบคลุมทั้งประเทศแล้ว ทำให้รถไฟ เค ที เอ็ม Commuter วิ่งได้ด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมๆกับความพยายามปรับให้รถไฟมาเลเซียใช้หัวรถจักรไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ
I think uh, the system upgrade is, is, is much better nowadays, whereby we focus on the green concept, less uh, carbon dioxide, more towards uh, uh, electricity use. Then I think uh, Malaysia has moved towards a better service of rail transportation. Then we wish to be one of the country in Asia which uh, could be an example for the others.
การปฏิรูปการขนส่งระบบรางในมาเลเซียทำให้คนในเมืองหลวงหันมาเดินทางด้วยรถไฟกว่าร้อยละสี่สิบห้าแล้วการรถไฟมาเลเซียยังตั้งเป้าหมายว่าอีกห้าปีข้างหน้าจะกระตุ้นให้คนมาเลเซียใช้รถไฟให้ได้มากถึงร้อยละแปดสิบด้วยการพัฒนาคุณภาพรถไฟและบริการบนรถไฟให้มีคุณภาพน่าใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ การเดินทางระหว่างเมืองด้วยรถไฟ เค ที เอ็ม Commuter จากเมืองอิโปมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงจึงเป็นบริการที่ทันสมัยสะดวกสบายและรวดเร็วจากทั้งระบบรางคู่และการสร้างทางยกระดับให้รถยนต์วิ่งข้ามทางรถไฟไปได้การเดินทางในกรุงกัวลาลัมเปอร์ยังมีระบบรถไฟรางเดี่ยวหรือโมโนเรลที่เชื่อมโยงย่านห้างสรรพสินค้าต่างๆในเมืองหลวง รถไฟความเร็วสูงอย่างรถไฟ เค แอล ไอ เอ Transit ยังสามารถพาผู้โดยสารจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ให้ไปถึงเมืองหลวงใหม่ของมาเลเซียที่มีชื่อว่าปุตราจยาได้ในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวอย่างมาก การพัฒนาการขนส่งระบบรางของรัฐบาลมาเลเซียให้ทันสมัยทำให้ทุกวันนี้มีผู้ใช้บริการรถไฟในมาเลเซียมากถึง หนึ่งล้านคนต่อวันนะคะโดยเฉพาะในกรุงกัวลาลัมเปอร์แห่งนี้ก็มีผู้ใช้บริการมากถึง สี่แสน คนต่อวันค่ะ ดารินกำเนิดรัฐทีวีไทยรายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ
ถ้าตั้งคำถามว่าทำไมรถไฟไทยจึงไม่พัฒนาเหมือนกับมาเลเซียคำตอบที่มักจะได้ยินนะคะก็คือว่าจะอ้างถึงตัวเลขการขาดทุนสะสมของการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะแต่การบริหารที่มีประสิทธิภาพก็ทำให้มาเลเซียนั้นสามารถเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของการรถไฟและนำรายได้ไปพัฒนาการบริการประชาชนได้ค่ะซึ่งถ้าผู้บริหารรถไฟไทยตระหนักถึงเรื่องนี้นะคะทรัพย์สินของการรถไฟโดยเฉพาะที่ดินที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์กว่า สามหมื่น ไร่จะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งของการพัฒนารถไฟของไทยค่ะ
การจัดให้เช่าพื้นที่เพื่อเปิดร้านที่แน่นขนาดไปด้วยผู้คนในสถานีรถไฟ เค แอล Central ซึ่งเป็นสถานีศูนย์กลางของรถไฟทุกประเภทในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย คือการบริหารทรัพย์สินที่มีอยู่ของการรถไฟมาเลเซียเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม แม้แต่ที่ดินที่อยู่รอบข้างสถานีรถไฟทุกแห่ง รัฐบาลมาเลเซียก็มีนโยบายให้การรถไฟมาเลเซียให้เช่าที่ดินรอบๆสถานีรถไฟเพื่อประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นกิจการโรงแรมหรือธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่น พื้นที่รอบๆสถานีรถไฟ เค แอล Central แห่งนี้ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ได้มีการลงทุนเพื่อพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไปแล้ว แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท และจะพัฒนาพื้นที่ต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
We had another scope of business in terms of property, whereby the other land in we lease it for, for the others, for example, for business purposes and, and, and the other the other things. But in terms of the income for K T M B, the major generating, uh, business operation is, uh, cargo services.
ขณะเดียวกันการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งมีที่ดินที่สามารถนำไปพัฒนาเพื่อหาประโยชน์เชิงการค้าได้กว่า สามหมื่น ไร่ แต่ทุกวันนี้มีเพียง สี่พัน ไร่เท่านั้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำมาหารายได้เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทต่อปี แต่ที่ดินที่สร้างรายได้ได้บ้างแล้วก็ไม่ได้มีการหาประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพปีนี้เป็นปีแรกที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีรายได้จากค่าเช่าที่ดิน สี่สิบเจ็ด ไร่บริเวณสามเหลี่ยมถนนพหลโยธินเป็นเงินปีละกว่า ห้าร้อย ล้านบาทแต่ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีก่อนหน้านี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเก็บค่าเช่าที่ดินบริเวณนี้เพียงปีละ สาม ล้านบาทผลประโยชน์มหาศาลถูกทิ้งไปแทนการนำเงินจำนวนนั้นมาพัฒนาประสิทธิภาพของการรถไฟ
เพราะฉะนั้นในสภาพที่ต้องเรียนว่าในสภาพที่รถไฟเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ พูดจริงว่าเขาเขาไม่ไว้ใจนะฮะที่เราจะให้เราไปเป็น developer ให้เราเป็นผู้เอาเงินไปลงทุนเพื่อจะพัฒนาที่ดินนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือให้เช่า
วิสัยทัศน์ของรัฐบาลมาเลเซียที่มีนโยบายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ควบคู่ไปกับการพัฒนาการขนส่งระบบรางทุกระบบเป็นวิธีคิดที่บูรณาการทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อส่งเสริมให้มีผู้ใช้บริการระบบรางมากขึ้นขณะที่การพัฒนาทรัพย์สินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นการพัฒนาเพื่อหารายได้แบบแยกส่วนที่ไม่ได้ส่งเสริมธุรกิจการเดินรถไฟของประเทศไทย
คุณผู้ชมคะการรถไฟของมาเลเซียนั้นเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจเหมือนกับบ้านเราค่ะหลังจากการศึกษาข้อมูลและดูงานรถไฟในต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะรัฐบาลของมาเลเซียนั้นก็เอาจริงเอาจังในการปฏิรูปรถไฟค่ะโดยใช้เงินนับแสนล้านบาทความสะดวกสบายนั้นเกิดขึ้นพร้อมกับทางเลือกในการจ่ายค่าโดยสารราคาถูกค่ะรัฐบาลมาเลเซียนั้นตั้งเป้าหมายว่าประชาชนของเขาจะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวหันมาใช้รถไฟไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะตามมาด้วยความปลอดภัยและการประหยัดพลังงานทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถไฟในประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทยค่ะนี่คือวาระประเทศไทยในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ